หวัดเชียงใหม่นะคะ ไปดูโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งตอนนี้คืบหน้าแล้วกว่า77% ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2569 ค่ะ นายไพบูลย์เรืองสงครามหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 3 สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 1 เปิดเผยว่าตอนนี้นะคะ โครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารามีความคืบหน้ากว่า77%แล้ว ซึ่งโครงการดังกล่าวก็มีสัญญาการก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำจากเขื่อนแม่กวงอุดมธาราไปยังเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน แบ่งเป็น 2 ช่วง รวมทั้งหมด 4 สัญญา ซึ่งแต่ละสัญญาก็ก้าวหน้าไปตามลำดับ ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จตามแผนที่กำหนดในปี 2569 ค่ะ ส่วนการใช้พื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติศรีลานาก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกา เพื่อเพิกถอนเขตพื้นที่อุทยานค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ใน ช่วงสัญญาของแม่แตงแม่งัดสัญญาที่1นะครับก็คาดว่าจะแล้วเสร็จใน สิ้นปีนี้นะครับ ช่วงแม่แตงแม่งัดแล้วก็ในส่วนที่ของสัญญาแม่งัดแม่กวงนะครับสัญญาที่2ซึ่งได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว 100% นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเหลือที่ กำลังดำเนินการที่อยู่ระหว่างดำเนินการอีก2สัญญาทั้งฝั่ง แม่แตงแม่งัดและแม่งัดแม่กวงนะครับซึ่งก็ตอนนี้ทางเราได้พยายามจะ เร่งรัดทางผู้รับจ้างนะครับให้ดำเนินการให้เสร็จไปดำเนินการเสร็จตามแผนนะครับ
ทั้งนี้ครับโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่เป็นโครงการที่ก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำความยาวรวมทั้งหมด 49 กิโลเมตร ประกอบด้วยอุโมงค์ช่วงที่ 1 ครับช่วงแม่แตงแม่งัดมีความยาว 26 กิโลเมตร และช่วงที่ 2 ช่วงแม่งัดถึงแม่กวงนะครับมีความยาว 23 กิโลเมตร จะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนของอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราได้เฉลี่ยปีละ 160 ล้านลูกบาศก์เมตรด้วยกันครับ
ค่ะ ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะที่จะมีน้ำใช้ยาวๆไปทั้งปีเลย
ใช่ครับ ใช่